SUZUKI ERTIGA เขาเปลี่ยนล้อแม็กกับยางมาใหม่ๆเลย ด้านท้ายเนี่ยลูกค้าเขาติดเพิ่มมา ซึ่งเป็น ระบบไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำมากเลยข้างหลัง สวัสดีครับ ช่วงนี้เราอยู่กันในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดรถยนต์มือสองนะครับ TK GOOD CAR นะฮะ เต็นท์ของเราก็อยู่ถนนแถวถนนกาญจนาภิเษกนะ ติดถนนเลยนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 กว่าคันนะฮะ วันนี้เรามีรถนั่นก็คือเจ้า SUZUKI ERTIGA เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องออปชั่นภายนอกภายในกันนะครับ ว่าเจ้ารถตัวนี้เขาออกแบบมาแบบไหนนะครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวผมให้ดูเกี่ยวกับกระจังหน้ากันเลยนะฮะ ตัวนี้กระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียมเลยฮะ สวยงามมากเลยฮะ ใหญ่ๆ แล้วก็มีโลโก้ ตัว S นะฮะ เป็น Suzuki นะครับผม ส่วนเจ้าสีคันนี้ผมบอกนิดนึงว่าคันนี้เป็นสีเทา สีเทาเขาเรียกเทาอมน้ำตาลนะ สวยงามมากเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันนะ ไฟหน้าตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะนะครับผม แล้วก็จะมีหลอดไฟหรี่ให้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็โคมไฟเขาออกแบบมาสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะ ซึ่งจะออกแบบเป็นทรงกลม เพราะตัวนี้เป็นรุ่น GX เพราะตัวนี้จะมี GL กับ GX ถ้าเป็นรุ่น GL จะไม่มีไฟตัดหมอกตัวนี้นะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกับเจ้า SUZUKI ERTIGA คันนี้นะฮะ ว่าเขาออกแบบด้านข้างมาแบบไหนนะครับ เรามาชมกันเลยนะฮะ เกี่ยวกับกระจกมองข้าง ฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้เขาออกแบบมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ เป็นสีเทาเทาอมน้ำตาลนะ สวยมากเลยนะคันนี้ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะตรงนี้ไฟเลี้ยวซึ่งเป็นหลอด LED แล้วนะครับ แล้วกระจกตัวนี้ก็จะแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ชุดแต่งตัวนี้ให้มาก็จะมีกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ กันสาดเรียบร้อย ติดฟิล์มใหม่ๆมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ ส่วนมือเปิดด้านนี้ ก็จะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะฮะ โครเมียม 4 บานเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะฮะ สามารถปิดเปิดแบบอัตโนมัติทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งผมบอกนิดนึงว่าเจ้าของเดิมนี่เขาแต่งมาเพิ่มเติมนะฮะ ก็จะมีสเกิร์ตข้างทั้ง2ฝั่งเลยนะ แล้วก็สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลังด้วย อันนี้ชุดแต่งเพิ่มเติมมานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าเก่าด้วยนะฮะ ซึ่งเขาเปลี่ยนล้อแม็กกับยางมาใหม่ ๆ เลย ซึ่งเป็นยางใหม่ ๆ ปี 2021 เลยนะฮะ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะล้อแม็กก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ของใหม่หมดเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 215 50 ขอบ 17 นะครับผม ยางใหม่ๆทั้งหมด 4 เส้นเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแล้วก็ เป็นแบบ รมดำนะ สวยงามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกับเจ้า Suzuki Ertiga คันนี้นะฮะว่าเขาออกแบบมาแบบไหนนะฮะเรามาดูไฟท้ายกันแล้วด้านท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นโคมไฟสีแดงเป็นหลอด LED หมดแล้วนะฮะเป็นโคมไฟใหญ่ๆ ซึ่งมองเห็นเด่นชัดนิดนึงนะอันนี้ เขาบอกแบบมารูปทรงสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ตัวนี้ซูซูกินะครับ ติดมาเรียบร้อยนะฮะนี่คือ รุ่นนะ Ertiga นะครับเป็นตัว GX นะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ก็ให้มาด้วยสปอยเลอร์หลัง สวยงามมากเลยนะออกแบบมา แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ให้เรียบร้อยนะครับ มีที่ฉีดน้ำ ตรง ฝาท้ายด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะมีไล่ฝ้าเรียบร้อย แล้วก็ติดฟิล์มมาเรียบร้อย ตัวนี้ก็ปรับแบบอัตโนมัตินะฮะ ส่วนฝาท้ายด้านนี้ก็จะเป็นโครเมียมมีคิ้วโครเมียมให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะผมบอกนิดนึงด้านท้ายเนี่ยลูกค้าเขาติดเพิ่มมา ซึ่งเป็น ระบบไฟฟ้าผมบอกนิดนึงนะติดไฟฟ้ามาเลย นะฮะก็อาจจะ สะดวกสบายในเรื่องการใช้งานนิดนึงนะท่านที่มี ของสัมภาระที่จะต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝาท้ายกันเลยนะฮะคันนี้ผมเปิดมาแล้วก็เรามาดูกันว่าจะมีเรื่องอุบัติเหตุชนมาด้านท้ายไหมครับอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเขาซูมแล้วเนี่ยนะ รอยแม็กอาร์ตเดิมๆเลยนะครับ ด้านซ้ายนะมุมซ้ายฝั่งซ้ายนะฮะ นี่นะครับอาร์คเดิมเลยนะหัวน็อตฝาท้ายนะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับเดิมๆผิวแห้งๆบางๆนะฮะ ฝั่งด้านขวาก็เหมือนกันนะฮะหัวน็อตก็เดิมๆบางๆนะครับ เนี่ย รอยแม็กอาร์ตฝั่งมุมด้านขวานิดนึงนะฮะก็ไม่มีริ้วรอยในเรื่องอุบัติเหตุนะครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้ก็เดิมๆนะฮะ นี่นะ ตะเข็บตรงแนวเลย สวยงามมากเลยเดิมๆนะครับ นะสวยงามมากเลยนะฮะโช้คฝาท้ายนี่ก็ยังใหม่ๆนะลูกค้าก็ เปลี่ยนเพิ่มเติมมานะฮะซึ่งเป็น แบบไฟฟ้าเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เพิ่มมาให้ด้วยนะ2จุด 2จุดเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ เมื่อกี้เราดูด้านข้างด้านท้ายกันแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านขวานิดนึงนะผม ขออนุญาตเปิดฝั่งคนขับนิดนึงนะเดี๋ยวผมแกะไอ้ยางกรองกระดูกหมูให้ลูกค้าชมเลยนะอัน จะได้รู้ว่ารถคันนี้นะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมานะครับนี่ฮะรอยแม็กอาร์ตสวยๆเลยนะเดิมๆผิวแห้งๆบางๆนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ อันนี้ ลูกค้าก็ซื้อไปแล้วก็สบายใจนะรถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักมานะครับ ผมเรามาดู ประตูฝั่งด้านฝั่งขวาด้านท้ายนิดนึงนะฮะ ว่ามีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักมาไหมครับ เนี่ยแกะเลยนะครับนี่ริ้วรอยเดิมๆนะฮะนี่ให้ตากล้องมาซูมชัดๆเลยนะครับ เป็นอาร์ตสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เลยนะคันนี้บอกนิดนึงว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะฮะเครื่องยนต์ที่ให้มาก็ 1,500 ซีซีนะครับ แล้วก็แรงม้าก็ประมาณ 105 แรงม้านะผมว่านะตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลย คุณดูได้เลยนะคานหน้าลงไปถึงชัสซีข้างล่างเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไล่มาดูคานหน้าเลยด้านหน้าเลยนี่นะครับนี่ฮะตัวภาษาอังกฤษยังอยู่ครบ เม็ดอาร์ยังอยู่ครบเนี่ยฮะหัวน็อตเดิมๆบางไม่มีการแกะ ริ้วรอย นี่ฮะ QC ริ้วรอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบเนี่ยสวยงามนิ้วรูปบางๆจะมีความคมนะครับเนี่ยมีความคมนิดนึงคานหน้านะให้ไล่ดูเลยลูกค้าสบายใจได้ว่ารถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหน้ามาแน่นอนอ่ะเสร็จแล้วเรามาดู น็อตหัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวากันนิดนึงนะครับนี่นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีริ้วรอยการขันการแกะเลยนะผิวแห้งๆเบอร์บางๆ ซอกซับในเดิมๆนี่นะนี่ตัวถังยังอยู่ครบ เบ้าโช้คซีลเบ้าโช้คอยู่ครบนะฮะไม่มีการแกะนี่มีป้ายมอกเรียบร้อย กันชน ผ้ากันความร้อนด้านหน้าก็ยังเดิมๆบางๆผิวแห้งบางตะเข็บเดิมไม่มีการแกะเลยนะครับ อ่ะผมขออนุญาตขึ้นมานั่งด้านในนิดนึงนะครับ บอกนิดนึงว่ารุ่นนี้เป็น push start แล้วนะฮะ รุ่นใหม่ๆ push start ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะครับกุญแจเข้าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบ Smart Entry นะครับผมมีนะปิดเปิดนะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กุญแจนี่ท่านก็สามารถใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วก็เปิดปิดประตูอัตโนมัตินะทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะฮะ โอเคผมขึ้นมานั่งในรถเรียบร้อยแล้วอันดับแรกเลยอันนี้ผมบอกก่อนแอร์นิดหนึ่งฮะแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ๋อ เป็นนวดเลยนะครับมีปรับโหมดนะตัวนี้นะครับก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ1ตำแหน่ง ส่วนด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นที่เล่น USB AUX ด้านนี้เลยนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ คู่กันเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วใน2ใบนะระบบเกียร์ก็แบบเกียร์ออโต้นะ4 speed นะครับผมนะครับระบบเบรกก็เหมือนทั่วๆไป นะครับแล้วก็มีเก๊กกลางตรงนี้เรียบร้อยนะครับส่วนหน้าจอคันนี้ก็จะเป็นแบบ touch screen ส่วนเรื่องพวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีปรับโหมดนะปรับโหมดต่างๆนะซ้ายขวานะแล้วก็จะมีตัวบลูทูธให้เรียบร้อยเลยนะครับรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะตัวนี้นะครับผม ส่วนเจ้าพวงมาลัยคันนี้เขาออกแบบมาสวยงามมากนะผมว่านะด้านบนเนี่ยเป็นหนังแท้ สวยเลยนะด้านล่างก็จะมีลายไม้ตกแต่งมาให้ด้วยนะเป็น3ก้านนะเล็กกระทัดรัดดีตัวนี้ก็จะมีลายไม้ด้านล่างนี้มีลายไม้ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามมากเก๊ก ด้านข้างก็ กว้างขวางเนาะเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับผมบอกนิดนึงว่าคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดเพิ่มมาเกี่ยวกับเรื่อง ฝาท้าย ซึ่งเขาติดเป็นไฟฟ้า นะฮะ ลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดทางฝั่งด้านหลังก็ได้นะแล้วก็หรือมาเปิดตรงฝั่งตรง หัวเข่าด้านขวาคุณก็ได้นะ ลูกค้าจะติดปุ่มเพิ่มเติมมานะฮะตัวนี้เป็นปุ่ม เปิดแบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ส่วนเบาะตัวนี้ก็ผมบอกนิดนึงว่าเป็นเบาะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะ เป็นแบบ กำมะหยี่นะ ผมว่านะระบายความร้อนได้นะฮะตัวนี้นะส่วนแอร์ด้านบนเนี่ยผมบอกนิดนึงว่าแยกส่วนไปเลยนะ ระหว่างด้านหน้าคนขับกับด้านหลังนี่นะก็จะมีปรับโหมดต่างๆ ด้านหลังนะ ความปลอดภัยเขาให้แอร์แบ็กมาคู่หน้านะ ก็จะมีฝั่งนี้กับพวงมาลัยนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวรถบ้านเลยนะฮะ รถสวยเดิมไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือติดตั้งระบบก๊าซแก๊สนะคันนี้เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะคู่มือการใช้ครบนะฮะ book service ครบแล้วกุญแจสำรองมีครบเรียบร้อยเลยนะครับ เลขไมล์ปัจจุบัน 26,000 กว่าโลเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้ผมบอกนิดนึงว่าเป็นรถครอบครัว แล้วก็อัตราการกินน้ำมันผมว่าประหยัดมากเลยนะฮะตัวนี้นะ แล้วก็ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมมาไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะฮะแล้วก็ยางใหม่ๆปี 2021 แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลัง แถมประตูไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวที่ 2 ของเจ้ารถ ซูซูกิคันนี้นะ ว่า มันจะกว้างขวางขนาดไหนนะผมเนี่ยผมขออนุญาตขึ้นมานั่งด้านแถว 2 เลยนะครับโอ้ผมตัวสูงนะ นี่สามารถปรับได้นะ ปรับเอนได้เลยนะครับแอร์ด้านบนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะท่านสามารถที่จะปรับแต่งอุณหภูมิตั้งความเร็วได้เลย ความแรงของแอร์ได้เลยนะครับสะดวกสบายนะนั่งแอร์เย็นมากเลยคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากเลยข้างหลัง ส่วนแถว 3 นี่ก็นั่งสบายเลยนะฮะท่านที่มี ตัวเล็กๆนะเป็นลูกหลานนะนั่งสบายในเดินทางต่างจังหวัดนะครับ มีที่วางแก้วให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะ ราคาพิเศษเลยนะครับ จาก 589,000 ตอนนี้เราไม่ขายแล้วนะครับ เหลือราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะราคาพิเศษนะรถปี 2020 นะครับ รถมือเดียวนะฮะเลขไมล์ 20,000 กว่าโล เรารับประกันเรื่องบอดี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือติดตั้งระบบก๊าซแก๊สมาเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะ ท่านใดที่ดูรีวิวคันนี้อยู่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะซื้อเป็นรถครอบครัวเล็กๆนะครับ ติดต่อทาง TK GOOD CAR ได้นะฮะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากได้คันนี้ ถ้าสนใจอยากจะจัดไฟแนนซ์ส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะครับ เรื่องผ่านเรียบร้อยแล้ว เราจะนำรถคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสำหรับ รีวิววันนี้ผมจี๊ดนะฮะต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสได้ชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมจี๊ดนะต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ